เฮียอะไรแล้วจ้า ไลฟ์เก้าเก้าคืนในป่า สวัสดีครับ ไลฟ์แล้วเย้
โอ้สวัสดี โอ้สวัสดีครับ
ใจเย็น อย่างไม่มันดัง ฮ่า
ฝนตก โอ้ยขาเดินเลย กลับเข้าบ้านแล้ว
ก็สร้างบ้านมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วันนะครับ ก็บ้านประมาณนี้ สร้างไม่เสร็จ โอกาสไม่สร้าง <laughs> นี่นี่นี่
เฮ้ยอย่ามาโบยกูด้วย
โอกา แนะนำตัวคนดูหน่อยโอกา
กูชื่อซิกมา
เฮ้ย พูดดีๆ
ผมชื่อซิกมา อยู่อนุ
เขาชื่อออก้าครับ
อยู่อนุบาลหนึ่ง
อยู่ป สามครับ
อยู่อนุบาลหนึ่งครับ
โอเค ไม่ต้องแนะนำตัวไม่ต้อง
แล้วก็
ไม่ต้องละ ไม่ต้อง ไม่ต้องละ
อ๋ออ๋อ
โอ้โห โคตรสว่างเลยหน้าร้าน กวางหิวเหมือนเดิม
ควาย ต้องการเหล็กใช่ปะ
แย่
ก็เอาเหล็กมาให้แล้วยี่สิบห้าอัน
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่กาโม
ก็เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ทำตรงนี้ ทำกำแพงไม้บวกกับ
ไอหมีเว
กันตรงเนี้ยครับ
น
มันขึ้นมาได้ ตรงเนี้ย ทำกำแพงไม้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช้ไม้เยอะอยู่ เดี๋ยวผมไปตัดไม้ใหญ่ครับ
ไอหมีเวนอะไรกู
พูดถึงฝนก็ตก โอ้ ฝนตกในชีวิตจริงเลย
My God ฝนยังไม่ตกไม่มี โอ้กระสุนรีโม
ทำไมมันต้องมาผ่าตรงนี้เลยเนี่ย
ไอ้เชี่ยหมี มีตรงนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย
บ่อน้ำล้าง ฝนหยุดตกแล้วว่า
ระบำ แต่ชีวิตจริงจะตกแล้ว
ใช่
เอ้ย
สวัสดีพี่กีตาร์ กีตาร์
พี่กีตาร์พี่กีตาร์
เกมโอเวอร์จบ
โบ
ก็คนมั่วเลย
โบ เดี๋ยวนะ
บอมบาริโอฮอคา
โอ้ยอย่าอย่าช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอกล่องเหลืองอ่ะแต่จะตายอ่ะ
กลับบ้านอย่างเดียวครับ
โอ้ ซิกมาบอยเดี๋ยวนะ
ไม่เบียว
องุ่นองุ่นองุ่น
ไม่รู้ไม่เบียวไม่ชี้ไม่รู้
องุ่นองุ่นองุ่นไอ้สัส เอาเมีย
ปึ๊บ
ก็จะตาย
ไม่ออก้าไม่ตายหรอก
นี่ไหนบอกไม่ตายไหนบอกไม่ตายว่าเลือดเหลือนิดเดียวก็จิวเดียว
พี่กีตาร์สวัสดีครับ พี่เดี๋ยวผมไปให้กำลังใจ
ไม่ต้องสวัสดีเอาซุปมาให้แดกเดี๋ยวนี้
ไม่อ่ะ ฉันไม่ให้เองหรอกออกะนายมันก็แค่ตัวภาระเปล่าๆ
แต่กูพามึงมาถึงร้อยแปดสิบเจ็ดนะเว้ย
กูก็พามึงเหมือนกัน เฮ้ยจับมือ
ไม่
<laughs>
แดกแครอทกัน ไม่มาละเอ้าไอ้ งั้นไม่ให้เด็กหรอก รอเลย
ไอ้ก้าซุปมาแล้วปรุงแล้ว
อะไร เย่เอามา งับ อร่อย
เหรียญเต็มเลย
โอ้เหรียญเป็นร้อย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านกันนะครับ กับพี่กีตาร์
ไหนพี่
พี่กีตาร์มองอยู่ก็
บิ๊กบิ๊กกีตาร์อยู่ไหน
มีที่ของเต็มเลย
ไหนบิ๊กกีตาร์อยู่ไหน
พี่กีตาร์ดูอยู่ พี่กีตาร์ทักหน่อยออก้าอยากดู
ไหน โอ้พี่กีตาร์ตัวปลอมหรือเปล่า
ตัวจริง
โอเค
เนี่ย
อืมตัวจริงด้วยอืมแล้วก็ตัวปลอม
โอ้ย ไอ้ก้า ไอ้ก้ามาตัดหน่อยเอาก้า
อะ ได้ไหน
ได้ละ โอ้โห มันตัดไม่ได้
งั้นตัดด้านในแทน
เฮ้ย ไอโอกา
อ่าตัดแค่นี้โอเค
ฆ่าเองแน่
ตัดแค่นี้ตัดแค่นี้เอ้ยมันมีตั้งเยอะโอ้โห
อะไร
อะไรอะตัดตั้งเยอะ
กา
อืมมันมีตั้งมันมีตั้งเยอะมันมีมันมีตั้งเยอะตัดไปแค่นิดเดียวเอ
อะไรเนี่ยพี่ต้า
ง
Shut up
no ชัดเจน
พี่ต้า ถ้าเกิดพี่ต้าจะเข้ามาพี่กีต้าระวังนะ ระวังหลังนะ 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 ระวังหลังนะ
พี่ว่าพี่กีตาร์บอกว่าเสียวหลัง
เสียงอะไรน่ากลัวจังเลย
เฮ้ยซุปบักซุป ไม่รอแล้วเว้ยไปแล้ว
เอ้ยเฮ้ย มาแล้ว
ลัทธิอยู่ไหนอะ ลัทธิมีไหม ไม่มีไม่มีไปแล้ว
ไม่มี วันนี้ลัทธิมาไม่ต้องห่วง
เย้ เฮ้ยจะสองร้อยวันแล้วว่ะ
ใช่
แต่งบ้านอย่างสวย
เดี๋ยวต้องรีบทำบ้านแล้วเพราะว่าแบบเข้ามาได้แล้ว
ได้ ซิกมาบอยมากเลยอ่ะ อู้อัลฟาเกือบตายแล้วไหมนะ Oh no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  โอ้นี่ไงก็ได้เหล็กแล้ว ไหนว่ามีเหล็กอีกไหมไม่มีกูบิดละ ไม่มีคือบิดอย่างเดียว แล้วก็ไปหาที่อื่น
เนี่ยพี่กีตาร์ดูนะเทคนิคสุดตึงสุดเทพสุดเฟี้ยวสุดว้าวสุดตึงสุดโหด
โม
ไม่ได้โม้ครับผมอ้วน
ส่วนตัวผม
ผมก็บ้าแล้ว
น้ำหนักประมาณห้าสิบตัน
สิบตันมึงก็แหลกตายไปแล้ว ตุงตุงตุงซาหัวพี่กีตาร์โดนเต่าแน่
ตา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 สวัสดีครับ
โดนเต่าแน่
อู้หมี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 เขาเรียกผมไอ้หน้าหมีหน้าหมี
หน้าหมี หน้าหมีหมีหมี
หน้าหมี หน้าหมีหน้าหมีหน้าหมี
เอ้ยไปปิดหน้าต่างออก้า
แป๊บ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 กูโดนไล่ อยู่บ้านก็ไปปิดดีวะ
หน้าหมีหน้าหมีหน้าหมีหมีหมีหน้าหมีหน้าหมี
โอ้
บาดิโรคอกาดิโร
หมา หมาก็ไล่
ชิมปันซีนีบ้า
กะ
ไม่ปิด
เรื่อง
รอแป๊บนึง
เรื่อง ไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว เยียไปปิด
จะตายก็ไม่ตาย
โอเค
ตาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโอเคกูตายแล้วนี่ไง
เป็นบ้า
มีคนมาสวดมนต์ให้ด้วย เด็กได้แล้วเยีย
ทำไมต้องรอ
เยียเดี๋ยวก้าจะ ก้าจะสร้าง เจ เอ็น Base แล้วแล้วก็
อ๋อกูรู้
อย่าเพิ่งไปคราฟเลยนะ
ผิดอ่ะ
เยียเยียกำลังหิวตาย
พี่กีตาร์อยู่ไหม
เยียเยียกำลังจะหิวตายอ่ะ ไปกินแครอทไป
ตอบผมหน่อย
ไปกินแครอทซะ
ไม่ให้เร็วๆสิกีตาร์ดูผมอยู่ไหม
แดกก่อนแดกก่อนแดกก่อน
พี่กีตาร์
อ๋อทำไมอ๋อกูไม่ได้กดแดก
ดีด้า พี่โดนผมเล่นหลังนี่
พี่เด้อ
พี่ระวังหลังนะพี่ เอาก้ามันบอกให้ระวัง
ระวังหลังนะพี่ เยียนี่ไงก็ทำจริงด้วยนี่มาติด
ดีชาพี่นะพี่
แอนแอนตู้มา ระบังโนตตูโนตตูมีตา ลาบาโนซาตูโนซาตูโนซาตู
เชียร์แล้ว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 
ซา อยู่ไหนวะ โอ้โห มานี่อย่าเพิ่งไปทางนั้นมานี่เดี๋ยวกล้าลากเอง
ทำไมอ่ะ
มันเข้าไปแล้วไหนเห็นไหม มานี่เดี๋ยวลากเอง
กูรอด ฉันรอด พี่กีตาร์ช่วยผมด้วย
มานี่ไอ้พวกโง่
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
ตายเหรอวะ
ช่วยด้วยกูกำกำกำบลิน
เฮ้ยเฮียมันเดินผ่านได้
ฮะ
มันเดินผ่านอันนี้ได้
เหรอ
เมื่อกี้มันเดินผ่านอย่างนี้เลย เหนียว
งั้นแสดงว่าไอ้การมันก็ซื้อมาทำบ้าอะไรวะ
ไม่รู้ เอ๊ะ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 
อ๋อ
เฮ้ยระวัง
ใช่ไงว่าละ
โอ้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 
มันยังมีตัวรอดไหมอ่ะไหนดูสิ สองร้อยวันยังสองร้อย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 แล้ว
โอเค
เย้ เอ๊ะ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 
เนอะ เหี้ยตัวมันยังไม่หมดเลยนะไหนบอกหมดวะ
เดี๋ยวกูฆ่ามึง
เฮ้ยนี่ไง ครบแล้วได้อีกอันแล้วเฮียครบแล้วได้อีกอันแล้ว
เออ อะไรวะน่ะ
อ่ะ
มันโคบอีก
สองอันใช่ เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่นั้น ยังมีอันนี้อีก
เออ
ไอ้พวกลัทธิมึงมานี่ กูจะเอามึงไปปล่อยลงให้นรกลงโทษ ซุปอยู่ไหน ไม่มีซุปกูก็แดกความคิดเอา
ว้าวพี่กีตาร์ดูสิไม้อร่อยอร่อย เดี๋ยวผมโทรไปหาพี่พี่อย่าลืมเตรียมรับนะ
พี่กีตาร์ พี่กีตาร์เดี๋ยวระวังดูเอา
พี่ผมทักไปหาพี่แล้ว
ยาวๆ
พี่เตรียมตัวโดนแน่
พี่เตรียมตัวโดนตุ๋ยตูดแน่
กีตาร์
พี่กีตาร์
กีตาร์
เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่แล้วเหี้ยมีหอกยัง
กีตาร์
มีหอกแล้วโอเค อ๋อเหี้ยมันไม่ใช่นะ
กีตาร์อยู่ไหม
พี่กีตาร์เหี้ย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 
กีตาร์ กีตาร์ออนไลน์สิ
พี่กีตาร์ พี่กีตาร์บอกอะไรวะเนี่ย พี่กีตาร์บอกมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว เยียได้ดาบเอาเปล่า
เอามาให้เยอะเจ้าไหน เพกีตา
อิกิตา ซิกมา
เพกีตา
อิกิตาซิกมา เออเยียกลางคืนแล้ว เงี้ยว
ปิงต้องพัน
โอ้ปิง
ว้า
ปิงก้าประมาณห้าหมื่นอะล้อเล่น เยียดูรอบๆบ้านดิ มันแทบจะไม่มีต้นไม้เลยอะ เอาดาบไป
เก็บไม่เซเวล
ฮัลโหลฮัลโหลถือคู่กันดิถือคู่กันดิ
พี่กีตาร์ เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
อ้าวมันยังมีลัทธิอยู่นี่หว่า เฮ้ยนี่ไงมาผลิตเสร็จแล้ว
พี่กีตาร์ พี่กีตาร์จ๋า
พี่กีตาร์จ๋า
กีตาร์
อะไรอ่ะพี่กีตาร์บอกว่าอะไรเหรอก็อ่านหน่อย อืม ออกาเลโลออกาลาลาเย ยิ้มเจ็ดทับสิบฮ่าฮ่าฮ่าเย็ดโนโอเค
โจ เชสโก อากาเลลาอากาเลลา
โอ้กันแล้วล่ะ
หวัดดีพี่กีตาร์
ดีเนาะ
ผมไลฟ์สดอยู่
ทำอะไร ทำอะไรอยู่เนาะ
ไลฟ์สดเกรียนพี่กีตาร์ ผม